สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ อย่าว่าแต่แม่วาดเลยเป็นช้างเท้านาแม่ควานก็เป็นได้เหมือนกันช้างเท้านานี่ เห็นไหมนำทางควานโอ๊ตอยู่ <laughs> นำควานโอ๊ตอยู่นะคะดีนำควานโอ๊ตอยู่ เห็นแต่รถยังไม่เห็นช้างมา วันนี้มากับหมวกพี่นางนะคะวันนี้ใส่หมวกพี่นางมาวันนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี เห็นหน้าแม่ควานเยอะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่ลงอีกโอ้ เย่เลย เดี๋ยวช่างมีบอกว่าจะเอาหนาเจ้าเขามาเห็นยังคอยกินข้าวบ่เสพเอาอีกละงานเข้าอีกละทีนี้ เดี๋ยวคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ถล่มทลายแม่ควานป้าดบางคอมเมนต์ก็บอกว่า โอ้แม่ควานทำไมสวยจังเลยไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาอะไรประมาณนี้โอ้เดี๋ยวก็รออีกทีนี้ เดี๋ยวบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้ยข่อยกำลังกินข้าวอยู่กินข้าวบ่แซ่บ เห็นหน้าแม่ควานแล้วกินข้าวไม่อร่อย <laughs> เว้าแล้วก็ตลกตัวเอง มันคือเป็นซาซาอย่างสีเนาะแบบนี้ <laughs> แม่วาดเป็นอะไรเนาะแม่วาดนี่ อ้าวพี่ใหญ่หาย <laughs> โอ้ยพี่ใหญ่อยู่หลังเขาเลยพี่ใหญ่นี่ เก็บเศษอ้อยอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ใหญ่นี่เอ้ยเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่ ให้พระอาจารย์ขับรถเลย <laughs> ให้พระอาจารย์ขับรถออกมาเลย แค่ตัวเดียวก็เต็มทางแล้วนะคะแค่เชือกเดียวก็เต็มทางแล้วดู ดูท้องแม่วาดกลางมากเลยดูอู้ มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยแม่ เอฟ ซี เสียดายพี่นางมาไม่ไม่ได้เข้ามาถึงจุดนี้ เฮ้ มันหันหน้ากล้องมาหาตัวเองแล้วมันเขินๆยังไงไม่รู้ไม่ไม่ฟรีเหมือนตัวเองจะสวยมากเลย <laughs> เหมือนตัวเองสวยมากเลยนี่ เจอหน้าตัวเองแล้วตกใจมากเลย เอ้าเฮ้ยไปเห็นสร้าง เห็นแต่รถ สงสัยต้องให้ช้างไปก่อนละมั้งนี่ ตึ๊บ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  ควานโอ๊ตขับรถไล่ตูดกู มันแย่มึงได้เนาะบัดทันนี้ เออจีนาคี เยอะเยอะ วาดวาดเยอะ มามาเท่ามา หาย หายไหนเอาสามีไปไว้ไหนแล้วนี่ โอ้เท่า แม่วาดมาแล้ว เอาแม่วาดเดินมายังไงสามีหายนี่ฮะ ได้ไปเห็นอาเท่าคุณ เอ้ยสามีหายแล้วแม่วาดนี่เสร็จเลย ลองหาสามีแล้วทีนี้นี่โอ้ <laughs> มาแล้วนุ่น โอ้เท่าโอ้ยโด พี่ใหญ่ดิ อุ้ยอายอุ้ยอายมาอยู่พี่ใหญ่ เออดูเชือกแม่วาดยาวมากเลย นี่ถ้าช้างวิ่งนี้สุดยอดเลยนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงมีเชือกเขาวิ่งได้ไม่ไกล เชือกจะตีขาตัวเองไอ้โซ่โซ่ที่ผูกกับเชือกอะ โซ่มันจะตีขาช้างเวลาช้างวิ่ง ควานออสเลยเวลาเอาช้างไปลงน้ำอย่างนี้จะ จะจะไม่เก็บโซ่ขึ้นคอช้างนะคะนี่ จะปล่อยแบบนี้แหละ มาแล้วครับ ช้างป่ามาแล้ว เออ เจ้าป่าเจ้าป่าอุ้ยอายอุ้ยอาย โอ้ยถ้าเดินแบบนี้นะไม่ถึงบ้านง่ายนะนี่ เดินรักษาระยะก้าวเรือเกิน นี่ช่องน้ำพุนะคะช่องน้ำพุมา จะเป็นอ่าพาพระอาจารย์มาตลอดนะคะในเวลามาหาครอบครัวเรา ช่องพลายน้ำพุฝากแม่แม่ เอฟ ซี ติดตามด้วยนะคะ ช้างเด็กช้างเด็ก ใครมาก่อนก็ได้กินก่อนเด้อ
ถ้าได้ยินเสียงอะไรนี่วิ่งไปหาเลย
ป้าดโยนโหดใส่หนาข่อยพุ่นทำไม เออ เออ
พาแม่ควานมาเดิน
แม่วันตึกว่าเดินไกลๆ
ฮะ
อู้ยังมาแต่บุญ
โอ้ยมันบ่ไกลมันบ่ไกลดอกไกลๆนึง ไปเลยไปเลยแม่วาดไปเลย โอ้ยตะกี้ย่างไกลกว่านี้อีก ไกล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 
ตัวใหญ่
วาดลีลาได้นี่
ใหญ่กว่าพี่ใหญ่เยอะเลย
สูงด้วย
หนาตึบเลย
โอ้ถ้าถ้ามีลูกเนี่ยสุดยอด
แต่หาหาคู่ยาก
บ่ให้ตัวใดขึ้นเลยขนาดโคกยังขึ้นไม่ได้เลย
เพิ่นเพิ่นใหญ่กว่าสร้างปูแล้วครับ
เออ
บ่กล้า
ขนาด ขนุนยังไม่ให้เลย
<laughs> ขนมคนละไซส์เลย
ถือแต่ของเขา แม่วาดนี้มันเอาอีหลีใด
แม่นแต่ว่าเพิ่นได้ใหญ่กว่าสร้างปูแล้วยากแฮง
อืม ขนาดอาโคกยังยังหยานเนาะ ขนาดโคกยังกลัวแม่วาดเลยนับภาษาอะไรขนุน
เออไม่น่าช้างที่อยู่ในธรรมชาตินะตัวเมียจะคุมคุมโขลง
ใช่ครับถ้าถ้าเขาใหญ่มาก
ไม่ใช่ตัวผู้นะที่อยู่ในป่า
เออ
ตัวผู้ยังไม่ค่อยใหญ่มาก
ครับตัวเมียคุมโขลงเขาเขาเรียกแม่แปลก
อ๋อ
เวลาช้างวิ่ง เวลานี่เวลาควานโอ๊ตเขาเอาช้างลงน้ำเขาไม่เก็บ เชือกหรอกเวลาช้างมันวิ่งมันจะได้วิ่งไม่สะดวก มันจะโซ่มันจะตีขาตัวเอง
เดี๋ยวช้างยืดนะ
เออ
เผื่อไว้
เผื่อไว้
แต่ก็ไม่วิ่งหรอกครับ
<laughs>
รุ่นนี้แล้ว
เว้าเว้าง่ายๆก็คือว่าเพิ่นขี้คร้านเก็บแค่นั้นเอง <laughs> เพิ่นขี้คร้านโยนโซ่ขึ้น
มันก็ มันก็เวลามีเอียงเอียงมาสิได้มัดง่ายนะ
เออ นี่ซีคุณลอยได้วานนี้
ใหญ่เลย
เอามาใหม่ๆเนาะมาเลี้ยงใหม่ๆโอ้ยพาควานวิ่งจน สุดยอดเลยวานนี้ มีควานโอ๊ตนี่แหละที่เลี้ยงแม่วาดนานนานกว่าเขา คนอื่นๆมีแต่ สองปีสามปีแค่นั้นแหละ
แม่แม่ว่านี้ก็ของสมจิตทิพย์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่า
เขาอยู่ด้วยกันนานแล้วนี่ตั้งแต่ ใหม่ๆนู่น แต่ก่อนเลี้ยงแค่สองเชือกเองแต่ก่อน
ในเชือกที่ควานโอ๊ตเคยเลี้ยงแล้วไปอยู่ที่ตรังนี่ชื่ออะไร
เอเอสงกรานต์
สงกรานต์ใช่ไหม
ใช่สงกรานต์
ที่เป็นเป็นช้างที่มีชื่อเสียงอยู่ด้วย
ใช่ <laughs> มีชื่อเสียง
สงกรานต์สงกรานต์
อ๋อ
ไปอยู่ที่ตรังลองลองลอง search ใน Google อ่ะมันจะขึ้นอยู่
เออไอ้นี่ทำควานตายแล้วแล้วเขาก็ขายต่ออีก
สงกรานต์น่ะนะ
ใช่
ต้นนั้นนี่งามดีนี่
สงกรานต์นี่เป็นช้างพ่อเขาเป็นช้างพ่อเขาพ่อซื้อมาแล้วแกดูแลไม่ได้ทีนี้แกก็เลยเปลี่ยนให้ลูกชายแกเอาไปลากไม้แกก็เลี้ยงสิริมงคล แต่ก่อนพ่อของควานโอ๊ตแกเคยเลี้ยงสิริมงคลอยู่ แล้วทีนี้ควานโอ๊ตเขาเขาหยุดเอาช้างลากไม้ขายสงกรานต์ได้แล้วเขาก็เลย กลับมาอยู่บ้าน ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
นิดเดียว